ขอเชิญเจ้าภาพผู้มีบุญ ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ณ บัดนี้
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรอาชวินชวาลารัตน์ กัลยาณมิตรเอกวัฒน์สหกิจ กัลยาณมิตรจิดาภาชวาลารัตน์ กัลยาณมิตรเสริมชัยปัทมดิลก กัลยาณมิตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวัฒน์ อธิชนากร กัลยาณมิตรแพทย์หญิงบำรุงรัตน์กลิ่นกำธรกุล กัลยาณมิตรนวรัตน์รัตนดิลกณภูเก็ต กัลยาณมิตรพัชริดาโชติวีรวัฒน์ กัลยาณมิตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุขุมานกิติศิลป์ กัลยาณมิตรสมเกียรติภาสุระปัญญา กัลยาณมิตรปันธารีเสถียรวราภรณ์ กัลยาณมิตรสมบูรณ์ว่องวิสุทธิเกษม กัลยาณมิตรดร.ชนิดาจันทราศรีสไล กัลยาณมิตรทองพูนยุทธนานุกูล กัลยาณมิตรสุนีเคียงสิริ กัลยาณมิตรนายแพทย์อภิรุธทองวัด กัลยาณมิตรวรัมพรเพ่งศรี กัลยาณมิตรอัชวีทองวัด กัลยาณมิตรพีรณิเพ่งศรี กัลยาณมิตรจักริดโอสายไทย กัลยาณมิตรสงวนศรีเก่งกิจโกศล กัลยาณมิตรสุภาพรัตนมีชัย กัลยาณมิตรประยุทธ์สุขยิ่ง กัลยาณมิตรเบญจวรรณวิชัยดิษฐ์ กัลยาณมิตรภีมวัฒน์ภควัฒน์โภคานนท์ กัลยาณมิตรดวงใจจันทประสิทธิ์ กัลยาณมิตรภูลศรีแดงทองดี กัลยาณมิตรธนกฤษจูทการ กัลยาณมิตรดานิตาอาทิตย์วรงค์ กัลยาณมิตรรัตนาอุบลสุวรรณ กัลยาณมิตรสุวรรณาทองฤทธิ์ กัลยาณมิตรธีรวัฒน์พัชรตระกูล กัลยาณมิตรณฐาภพชูช่วย กัลยาณมิตรนายแพทย์วีระเทพรัตนศรี รัตนสุวรรณศรี กัลยาณมิตรจิรเดชแกมทอง กัลยาณมิตรศรีสุพรจาตุรงควนิช กัลยาณมิตรรัชดารังสียาภา กัลยาณมิตรสอนชัยกองแก้ว กัลยาณมิตรยุพินสุขีไพศาลเจริญ กัลยาณมิตรประยุทธ์คุณวงศ์ กัลยาณมิตรศาสตราจารย์ดร.ธงสวงอิสรางกูลณอยุธยา กัลยาณมิตรจิตติมามานะชัยรักษ์ กัลยาณมิตรดร.จักรพัฒน์พิทักษ์ธารารวย กัลยาณมิตรสมศรีโอสถานนท์ กัลยาณมิตรเด่นพงษ์ชาวงศ์ กัลยาณมิตรชฎาพรเทพปิติวงศ์ กัลยาณมิตรสุนิดาชาวงศ์ กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์สายสมร กัลยาณมิตรปราโมทโชคมิ่งขวัญ กัลยาณมิตรรองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมร กัลยาณมิตรดร.เกียรติภูมิรอดพันธ์ กัลยาณมิตรเสกสรรทิพยศักดิ์
ขณะนี้ ผู้แทนลูกหลานคุณยายผู้มีบุญ กำลังขึ้นสู่แท่นประกอบพิธี จุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวาระ พรรษาแห่งการบรรลุธรรม เรียนเชิญทุกท่านพนมมือขึ้น น้อมนำใจ กลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่7ยังจิตให้เลื่อมใส ในคุณแห่งพระรัตนตรัย อันไม่มีประมาณ ยอดนักสร้างบารมีผู้รักการสร้างบุญทุกท่าน ชวานบุญอันแจ่มจรัส ที่ถูกจุดขึ้น ด้วยใจเปี่ยมศรัทธา แด่เนื้อนาบุญผู้เลิศ ย่อมยังผล อันเป็นอจินไตยให้บังเกิดแก่ผู้บูชา ดังพุทธดำรัส แห่งพระจอมไตร ที่ทรงประทานไว้ ในสังยุตตนิกายสคาถวรรคความว่า ธรรมะคือขันติและโสรจะ ตั้งอยู่แล้วในบุคคลใด บุคคล พึงบูชาบุคคลนั้นผู้มีปัญญา มีความประพฤติเยี่ยงพระอริยะ เพราะผลแห่งบุญที่บังเกิดขึ้น ย่อมมิอาจคณานับ จะให้ผลอันเป็นอจินไตยแก่ผู้ถวายการบูชา อย่างเป็นอัศจรรย์ ดังเรื่องราวที่น่าบันเทิงใจ ของเทพนารี ผู้มีรัศมีสว่างไสว นามว่าปทีปะเทพธิดา สมัยหนึ่ง พระมหาโมคคลานะเถระ พระอัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เลิศด้วยฤทธิ์ ได้ท่องเที่ยวไปในเทวโลก จึงได้เห็นทิพยวิมาน และบุญญสมบัติของเทพนารีท่านนี้ ผู้มีรัศมีกายรุ่งโรจน์ล้ำสหายเทวดาทั้งหลาย ครั้นเมื่อถามถึงบุพกรรมในปางก่อน ปทีปะเทพธิดา จึงประกาศบุพจริยา ด้วยความเบิกบานว่า บุญญฤทธิ์ที่น่าพึงใจนี้ เกิดจากการถวายประทีปแด่พระสงฆ์ผู้ทรงศีล ที่กำลังแสดงธรรม อยู่ท่ามกลางมหาสมาคม ในวันอุโบสถ บุญนั้น จึงบันดาลดล ให้สิ่งน่าใคร่บังเกิดขึ้น อย่างไม่น่าเชื่อ ฝ่ายพระมหาโมคคลานะ ได้กล่าวชื่นชม ในบุญญกิริยานั้น และกล่าวแสดงธรรม สร้างความปราโมทย์ให้บังเกิดแก่เทพนารีท่านนี้ยิ่งขึ้น ในเวลาจบพระธรรมเทศนานั้น ปทีปะเทพธิดา ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล กลายเป็นโสดาบันบุคคล ในพระพุทธศาสนานี้ นี่คือผล แห่งการถวายประทีปแด่นาบุญผู้เลิศ ที่จะยังสมบัติทั้งสาม คือ มนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ให้บังเกิดแก่ผู้บูชา แม้การจุดเทียนใจ เพื่อบูชาพระรัตนตรัยในครานี้ ก็เฉกเช่นเดียวกัน ย่อมยังผลอันน่าอัศจรรย์ ให้บังเกิดขึ้น อย่างไม่มีประมาณ
ชยันโต โพธิยามุเล สักยานังนันทิวันตโน เอวังตวังวิจโย โหหิจยาสุจยมังกะเลอปราจิตปัลลังเก สีเสปตวิโปกะเรอภิเสเก สัพพพุทธานังอากาป โต ปโมตติสุนากาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโน สุโมโห โต จะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกตวานลปันตาเตปทากิเนชยันโต โพธิยามุเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสปตวิโปกะเร
เมื่อแสงอันรุ่งโรจน์แห่งเทียนใจ
อภิเส เก สัพพ
ในพรรษาพิสุทธิ์
พุ ทธานัง
พรรษาแห่งการบรรลุธรรม
โต
ได้โชตนาการขึ้นแล้ว
ปโม ต ติสุนา
ขออานุภาพแห่งการบูชาคุณของพระรัตนตรัย
กา ตังสุ
และมหาปูชนียาจารย์ในครั้งนี้
สุขโน
จงบันดาลผล ให้ยอดกัลยาณมิตรทุกคน มีหัวใจไฟนิรันดร์ ในการสร้างบารมี ดุจเดียวกับพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย มุ่งทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรทั้งแก่ตนและผู้อื่นได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอแสงอันโอภาสแห่งเทียนใจ จงเปี่ยมด้วยพลานุภาพ ดลบันดาลให้ลูกหลานหลวงปู่ พรั่งพร้อมด้วย โลกียทรัพย์ และอริยทรัพย์ภายใน ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ บริวารสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข มรรคผลนิพพาน ได้เข้าถึงพระธรรมกาย มีดวงตาสว่างไสว ทั้งมังสจักษุ ทิพยจักษุ และธรรมจักษุ ได้ติดตามมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมี ตลอดไป ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลปันตาเต ป ทากิเน